เมื่อรถกระบะเสยท้ายโรลส์รอยซ์จะจ่ายกันอย่างไร ประเมินค่าซ่อมโรลส์รอยซ์เบื้องต้นนะครับขั้นต่ำประมาณ สองล้านบาท ถ้ากระบะเป็นฝ่ายผิดและมีประกันภาคสมัครใจประเภทหนึ่งก็จะได้รับการช่วยเหลือจากประกันดังนี้ ให้ดูส่วนท้ายของกรมธรรม์นะครับจำนวนเงินเอาประกันภัยกรมธรรม์ประกันภัยนี้ให้ความคุ้มครองเฉพาะข้อตกลงคุ้มครองที่มีจำนวนเงินเอาประกันภัยระบุไว้เท่านั้นความรับผิดชอบต่อบุคคลภายนอก หนึ่ง ความเสียหายต่อชีวิตร่างกายหรืออนามัยเฉพาะส่วนเกินวงเงินสูงสุดตามพรบ หนึ่งล้านบาทต่อคน สิบล้านบาทต่อครั้ง สอง ความเสียหายต่อทรัพย์สิน ห้าล้านบาทต่อครั้ง สาม ความเสียหายส่วนแรกไม่คุ้มครอง ถ้าหากว่ารถกระบะมีประกันภัยประเภทหนึ่งไว้นะฮะก็สามารถที่จะชดใช้ค่าเสียหายในการซ่อมให้กับรถโรลส์รอยซ์ได้อย่างแน่นอนเพราะว่าเท่าที่ประเมินค่าซ่อมไม่เกินสองล้านบาทนะครับในส่วนของรถที่เอาประกันภัยนะครับคือรถกระบะ ยังมีความคุ้มครองเกี่ยวกับรถยนต์สูญหายเสียหายไฟไหม้ไว้ดังนี้นะครับ หนึ่ง ความเสียหายต่อรถยนต์ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทต่อครั้ง สอง ความเสียหายส่วนแรกไม่คุ้มครอง สาม รถยนต์สูญหายไฟไหม้ หกแสนหนึ่งหมื่น บาท กรมธรรม์ประกันภัยของรถยนต์คันนี้เป็นปีที่สาม ความคุ้มครองจึงลดลงตามลำดับนะครับ นอกจากนี้ยังมีความคุ้มครองตามเอกสารแนบท้ายกรมธรรม์ หนึ่ง อุบัติเหตุส่วนบุคคล หนึ่งจุดหนึ่ง เสียชีวิต สูญเสียอวัยวะ ทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง กอไก่ผู้ขับขี่หนึ่งคน สองแสน บาท ขอไข่ผู้โดยสารหกคน สองแสน บาทต่อคน ถ้าหากว่ามากกว่าหกคนก็ให้ไปเฉลี่ยกันเอานะครับ หนึ่งจุดสอง ทุพพลภาพชั่วคราว ไม่คุ้มครองทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร สอง ค่ารักษาพยาบาล สองแสน บาทต่อคน สาม การประกันตัวผู้ขับขี่ สองแสน บาทต่อครั้ง แต่คดีพลิกครับ รถกระบะประกันขาดไปสองวัน จึงไม่ได้รับการคุ้มครองจากกรมธรรม์ประกันภัยใดๆทั้งสิ้น เจ้าของรถโรลส์รอยซ์เขาจะให้ประกันภัยของเขา ซ่อมรถของเขาให้เรียบร้อย จากนั้นก็ให้ประกันรับช่วงสิทธิ์ไปเรียกร้องค่าเสียหายจากฝ่ายรถกระบะที่ไม่มีประกันภัยต่อไป ถ้าผลคดีออกมาว่าประมาทร่วม ต่างฝ่ายก็ต่างซ่อมกันไป อีกฝ่ายหนึ่งก็ให้ประกันซ่อม อีกฝ่ายหนึ่งก็ออกทุนของตัวเองซ่อมไปครับ